ว่ากันว่าคนใจบุญเนี่ยแม้แต่กระทั่งสัตว์ที่เป็นอาหาร แต่พอเห็นมันยังไม่ตายตรงหน้า ก็ช่วยนะคะ อย่างสาวคนนี้ค่ะ เธอซื้อกบมา แล้วมันยังไม่ตายทำไงอะพาน้องหาหมอสิ
เขาเขาถูกผ่ามาจากร้านถูกไหมคือเราตั้งใจมาซื้อ
ใช่ใช่
ซื้อซื้อทำกับข้าวแหละแต่เผอิญมันมีตัวเนี้ยที่มันไม่ตายเราก็เลยไม่กล้าใช่ไหม
ใช่ ใช่ หมอบอกว่าอ่าเขาหายใจผ่านหนังก็ต้องให้หนังมันชุ่มชื้นด้วยค่ะถ้าเกิด
อ๋อ
หนังมันแห้งเขาก็จะแบบหายใจไม่ออกหายใจลำบากเพราะว่าเขาจะแช่น้ำไม่ได้ว่าท้องเขาจะแฉะแล้วก็จะติดเชื้อ
หายใจลำบากอ๋อ เออ
คือเขาโดนผ่ามาแล้วพี่บอล
ผ่าเอาเครื่องในออก
แต่ว่าน้องยังไม่ตายค่ะน้องโด้นทุบด้วยโดนผ่าด้วยพอเธอเห็นแบบนี้เธอก็กินไม่ลงเลยอ่ะพาน้องไปหาหมอนะคะเพราะว่าท้องน่ะถูกผ่าเอาเครื่องในออกจนเป็นแผลแต่ว่าตัวนี้ตัวเดียวที่มันยังไม่ตุยเย่เขาก็เลยพาน้องไปหาหมอค่ะอ้าว
โอ อืม อืม
แล้วพอมันไม่มีเครื่องในแล้วมันจะรอดได้ไง
มันก็อยู่ได้ไม่นานหรอก
โธ่เอ้ยแต่ว่าเขาก็สงสารมันนะคุณผู้ชมคุณอัญชลีนะคะเป็นสาวอยู่ในพื้นที่ตำบลลุมพลีอำเภอพระนครศรีอยุธยาค่ะเธอบอกว่าตอนเย็นเนี่ยก็เตรียมที่จะทำกับข้าวนั่นแหละก็ไปตลาดแล้วก็ซื้อกบมาเตรียมรอวางเอาไว้แต่ทีเนี้ยกบที่ซื้อมามันตายแล้วทุกตัวเลยนะผ่าท้องมาแล้วเรียบร้อยด้วยก็เตรียมที่จะทำกับข้าวแหละแต่ว่าเห็นเจ้าตัวเนี้ยยังดิ้นดุกดิกดุกดิกอยู่ในถุงพอหยิบขึ้นมาดูก็เห็นว่ามันยังไม่ตายแต่ว่าไส้ข้างในมันอะทะลักออกมาแล้วอะคุณผู้ชม
เออ อืม ครับ
ก็เลยรู้สึกสงสารมันอะไม่รู้จะทำยังไงไม่กล้ากินด้วยก็เลยเอาน้องในใส่กระมังพาไปโรงพยาบาลสัตว์ค่ะคุณหมอก็เลยเอาไส้ที่มันทะลักออกมาจับยัดเข้าไปในตัวกบแล้วก็เย็บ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 
ฮะ
ให้ทำไงอะคุณหมอก็ต้องช่วยอะ
เออ
ปฏิเสธการรักษาได้เหรอคะ
ไม่ได้หรอกอืม
อืม แล้วคิดค่ารักษากบตัวนี้นะ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า บาท
โอ้โฮ
ค่าเอาไส้ที่โดนผ่ายัดกลับเข้าไปแล้วก็เย็บปิดแผล หนึ่งแปดสามห้า
เออ
ขอให้คุณพี่เขาโชคดีงวดนี้เลยนะโอ้ยคุณพี่ใจบุญมากแล้วคุณหมอก็บอกว่าคุณหมอเขาพูดความจริงด้วยนะคุณผู้ชมบอกว่าให้รอดูอาการสามชั่วโมงถ้าสามชั่วโมงเขาหยุดหายใจไปเองก็แปลว่าเขาไม่ไหวค่ะแต่ปรากฏว่าพอกลับมาบ้านเออมันอยู่ได้หลายชั่วโมงมันยังรอดอยู่ค่ะพี่เขาเลยคิดว่าเดี๋ยวจะเอากลับไปเลี้ยงเอากลับไปเลี้ยงบ้านเกิดสุพรรณเลย
ครับ อืม
เออแล้วก็เดี๋ยวจะมีบ่อเอาไว้สำหรับดูแลกบด้วยและเขาปฏิญาณเลยนะคะว่าเขาจะเลิกกินกบเลยตลอดชีวิตแล้วก็ตั้งชื่อให้น้องว่า
เออ อืม บุญรอด
โอ้ตาเห็น แม่นยังกับตาเห็นเลย
<chuckles> เออ ถูกใช่ไหม?
ใช่ค่ะตั้งชื่อให้น้องว่าบุญรอดซึ่งถ้ามองผ่านๆเนี่ยน้องบุญรอดตัวนี้เหมือนมีแผ่นทองคำเปลวแปะอยู่ที่หลังนะมันก็เลยดูเหมือนเป็นจุดเด่นของเจ้าตัวนี้ด้วย
เออ อืม อืม
ให้ยามาด้วยเห็นไหมอุ้ยสาวใจบุญจริงๆอนุโมทนาสาธุคุณพี่หนึ่งแปดสามห้านะที่จ่ายไปกับค่ารักษาน้องขอให้ได้คืนกลับมาเป็นสิบเท่าพันเท่าเลย
เออ อืม เออ
เออ
โอ้โฮ บางทีก็เราเข้าใจนะ บางคนก็อ่อนไหวกับอะไรแบบเนี้ยเออ
จริงถ้าเกิดไม่คือถ้าเราเจอต่อหน้าเราก็คงจะรู้สึกอ่ะ
ถ้าเขาตายแล้วอะ
เออเขาเป็นอาหารไง
ตายมาจากที่ร้านอะ เอามาเราก็ทำเขาได้แหละ คือไปประกอบอาหาร
ค่ะ
แต่พอจับขึ้นมาปุ๊บ อ้าว ยังกระพริบตาปริบ ๆ อยู่เลย
โอ้แล้วไส้ยังทะลักอยู่ตรงเนี้ย
อืมก็ทำไม่ลงเหมือนกัน
คุณหมอก็น่ารักมากจับเอาไส้กลับเข้าไปแล้วก็เย็บให้นะคะ
ครับ